มา ขอบคุณครับ
ใหญ่ไวๆยังได้ไปน้ำเขา มานี่มาเยอะ อุ้มน้องมา <laughs> อุ้มมา <laughs> อะดุยลุยลุย กิ้วเขาอุ้มมาไว้ เอา <laughs> เอา ไอ้น้ำเอื้อยไปโรงเรียน <laughs> เอื้อยไปโรงเรียน ไปไปสวัสดีครับยัง
แม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เออไปไป
บ๊ายบาย
เอา
กีโมนกีโรงเรียน โอ้ยกีโรงเรียน
บาย
มังจึงกีโรงเรียนแท้
เออเห็นไหมตาถาม
มังจึงกีโรงเรียนแท้ไอ้กีโรงเรียน
<laughs> อุ้ยนะหมู